การจัดทำงบประมาณเพิ่มเติมกลางปีเนี่ยเพื่อทำดิจิทัลวอลเล็ตนะครับเป็นในครั้งนี้นะถือว่าเป็นการทำงบกลางปีที่ไม่ใช่เป็นการทำครั้งแรกครับเคยทำมาหลายครั้งแล้วแล้วก็แต่ว่าแจ้งว่า4หน่วยงานจะมีการหารือกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ย้ำว่ามีกรอบคุมหนี้อยู่เชื่อว่าจะได้ข้อสรุปภายใน
ค่ะ
1-2 สัปดาห์นี้ครับ
ค่ะเรียกว่ารับช่วงต่อกันมาอย่างดีเลยนะสำหรับกระทรวงการคลังนะคะคราวนี้คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ค่ะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะคะก็กล่าวหลังประชุมคณะรัฐมนตรีเนี่ยแหละค่ะบอกว่าก็มีมติเห็นชอบนะคะของครม.เนี่ยในการจัดทำงบประมาณและก็ปฏิทินงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีงบประมาณปี67แล้วนั้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะจะเร่งดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายเช่นการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินการคลังการประชุมร่วม4ฝ่ายนะคะคือคลังสำนักงบและก็แบงก์ชาติรวมไปถึงสภาพัฒน์ค่ะต้องพิจารณากระบวนการการทำงบประมาณเพิ่มเติมว่าจะเป็นยอดสักเท่าไหร่กลไกและแหล่งเงินจะเป็นอย่างไรค่ะโดยต้องไปนะคะดูในเรื่องของการสั่งการของครม.ที่เน้นย้ำว่าต้องให้ปฏิบัติเป็นไปตามกรอบของกฎหมายรัฐธรรมนูญโดยเฉพาะตัวของพรบวินัยการเงินการคลังพรบบริหารจัดการหนี้ซึ่งคาดว่าจะได้ข้อสรุปนะคะภายใน
ครับ
1-2 สัปดาห์นี้เพื่อให้ครม.ได้พิจารณาต่อไปค่ะยืนยันนะคะการจัดทำงบประมาณเพิ่มเติมในครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกเพราะที่ผ่านมามีการจัดทำงบประมาณเพิ่มเติมมาแล้วเป็น10 ครั้งโดยภาพรวมของการดำเนินงานทั้งหมดเนี่ยค่ะจะต้องอยู่ภายใต้กรอบงบประมาณที่มีเพดานกำหนดโดยเฉพาะประเด็นในเรื่องของหนี้สาธารณะค่ะ
ครับคุณจุลพันธ์ยังย้ำว่านะครับการจัดทำงบประมาณเพิ่มเติมในครั้งนี้นะครับหลักๆคือเพื่อรองรับการดำเนินการของโครงการดิจิทัลวอลเล็ตซึ่งก่อนหน้านี้ครับครม.ได้มีการอนุมัติแหล่งเงิน3ส่วนคืองบประมาณปี 67 งบประมาณปี 68 และวงเงินตามมาตรา 28 ของพรบวินัยการเงินการคลังของรัฐพ.ศ. 2561 ครับโดยในส่วนของงบประมาณปี 67 นั้นครม.ได้มอบหมายให้คลังและสำนักงบประมาณไปหารือกันว่ามีแนวทางไหนที่เหมาะสมที่สุดซึ่งในแนวทางที่มีก็มีการโอนเปลี่ยนงบประมาณการใช้งบกลางและการจัดทำงบประมาณเพิ่มเติมครับซึ่งหลังจากได้ประชุมหารือกันแล้วก็สรุปว่าแนวทางที่เหมาะสมคือการจัดทำงบประมาณเพิ่มเติมอย่างที่มีการรายงานไปครับนอกจากนี้ครับในวันที่ 27 พฤษภาคมครับคาดว่าจะมีการประชุมนะฮะครม.เศรษฐกิจนัดแรกเนี่ยหลังจากที่ทางสภาพัฒน์ครับมีการรายงานการขยายตัวเศรษฐกิจในไตรมาสที่ 1 ที่อยู่ที่ระดับ 1.5% นั้นถือเป็นระดับที่ชะลอตัวนะครับโดยที่ประชุมครม.เนี่ยนายพิชัยชุณหวชิระนะครับรองนายกแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคลังเล็งเห็นถึงความสำคัญของการเศรษฐกิจเขาเรียกว่าของเศรษฐกิจที่เติบโตได้ต่ำนะครับโดยเฉพาะการชะลอตัวในภาคการผลิตและภาคอุตสาหกรรมและมองว่าจำเป็นจะต้องเร่งกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็โครงการดิจิทัลวอลเล็ตก็คือเป็นหนึ่งในโครงการที่รัฐบาลจะใช้เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจนั่นเองครับ
โอเคค่ะเรื่องนี้นะคะยังต้องมีการจับตาดูอยู่นะว่าตกลงเนี่ยจะเอามายังไงเงินงบประมาณบอกแล้วเหลือ2 แนวทาง
เพิ่มไหมฮะครับ
โอ้แล้วก็ สุดท้ายแล้วเนี่ยปลายทางมันจะเป็นอย่างที่หลายฝ่ายกังวลหรือเปล่าเพราะว่าตัวพรบวินัยการเงินการคลังเนี่ยก็ค้ำคออยู่นะว่าจะเอายังไงค่ะ
ครับ